สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับอยู่ในช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมอยู่ทุกวันเลยครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับยอดวิวให้กันหน่อยเลยครับประเด็นข่าวสารเล็กวันนี้ครับเราขอยกพลมากันที่ทางฝั่งของเดอะแรบบิท บีจี ปทุมเลยครับเมื่อได้ทำการเปิดตัวดาวรุ่งคนใหม่เลยครับรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเลยครับอย่างทางฝั่งของศิวกรเลยครับแข้งแนวรุกวัย 17 ปีครับย้ายเข้ามาร่วมทัพเดอะแรบบิทเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาล 2025 เลยครับโดยการย้ายทีมเข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ครับก็ถือเป็นการลงเล่นในลีกฟุตบอลอาชีพครั้งแรกของเจ้าตัวเลยครับซึ่งทางฝั่งของศิวกรพลสัตว์นั้นครับล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เลยครับหลังการเปิดตัวในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาเลยครับว่ารู้สึกตื่นเต้นครับและดีใจมากที่ได้เข้ามาร่วมทีมใจจากบีจี ปทุมนี่เป็นก้าวแรกของผมครับในลีกของอาชีพก็หวังว่าจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์เลยครับจากพี่ๆในทีมให้มากที่สุดและหากมีโอกาสลงสนามครับก็จะทำให้ดีที่สุดสุดท้ายนี้ครับอยากขอขอบคุณเลยครับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ผมครับมาถึงจุดนี้ขอบคุณเลยครับซึ่งสำหรับทางฝั่งของศิวกรพลสัตว์นั้นครับเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาเลยครับซึ่งปัจจุบันครับก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เลยครับที่โรงเรียนของกีฬาเทศบาลนครราชสีมาเลยครับและซึ่งก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวครับเคยมีชื่อติดทีมชาติไทยเลยครับรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเลยครับอยู่ในชุดลุยศึกของทางด้านที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเลยครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาและการย้ายเข้ามาร่วมทีม บีจี ปทุมในครั้งนี้ครับก็นับว่าเป็นก้าวสำคัญของเจ้าหนูคนนี้เลยครับบนเส้นทางลูกหนังระดับอาชีพเลยทีเดียวเลยครับซึ่งแฟนบอลของเดอะแรบบิท BGPU ครับก็อย่าลืมส่งเสียงเชียร์ครับให้กับเจ้าหนูคนนี้เลยครับอย่างศิวกรพลสันครับในการเดินทางครั้งใหม่กับ บีจี ปทุมกันด้วยนะครับจากนั้นครับขยับไปตอนที่ทางฝั่งของราชันมังกรครับ Here we go อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับราชบุรีราชันมังกรครับได้เสริมเคียวแรปเข้ามาอีกหนึ่งคนเลยครับเมื่อได้จัดการคว้าตัวเปิดตัวในรุ่นคนใหม่จากแดนห้ามอมเลยครับอย่างทางฝั่งของโรแมงฮาบรานเลยครับแข่งมากประสบการณ์ชาวฝรั่งเศสแข่งวัย 31 ปีครับที่พร้อมจะลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2025 กันแล้วแหละครับโดยซึ่งทางนี้ครับสำหรับเจ้าตัวนั้นครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวาเลยครับจุดเด่นของเขาก็คือความเร็วเทคนิคและลูกจ่ายที่แม่นยำโดยทางฝั่งของโรแมงฮาบรานนั้นครับได้เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังจากอะคาเดมี่ในบ้านเกิดและเคยติดทีมชาติฝรั่งเศสครับรุ่นไม่เกิน 20 ปีส่วนเส้นทางการค้าแข่งของโรแมงฮาบรานนั้นครับผ่านมาแล้วทั้งในลีกของฝรั่งเศสเบลเยียม สเปน ลิทัวเนีย ก่อนจะย้ายเข้าไปเล่นในลีกของอิสราเอลเลยครับกับสโมสรอย่าง SC ครับกาซิมและล่าสุดครับเขากลายเป็นนักเตะโควต้าต่างชาติคนที่3ครับที่ย้ายเข้ามาเติมเต็มในรุกของราชบุรี FC เลยครับซึ่งฤดูกาลใหม่นี้ครับในรุกของราชมังกรครับจะร้อนแรงแค่ไหนครับแฟนบอลเตรียมตัวให้พร้อมกันเลยทีเดียวเลยครับจากนั้นครับขอขยับไปตอนที่ทางฝั่งของน้องใหม่ในศึกไทยลีกเลยครับอย่างทางฝั่งของนักรบอยุธยาครับพร้อมที่จะรบกันอีกแล้วเลยครับได้เสริมความแข็งแกร่งครับในแดนกลางโดยการคว้ากองกลางลูกครึ่งเบลเยียมฟิลิปปินส์เลยครับอย่างทางฝั่งของดีเลนเดอะบรูเกอร์เลยครับแข้งวัย 27 ปี ผู้เล่นมากประสบการณ์เลยครับโดยทางฝั่งของอดีตนักเตะคนนี้ครับจากสโมสรมานิลาดิเกอร์เลยครับทีมในลีกของฟิลิปปินส์ที่เคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในยุโรปครับเริ่มต้นจากสโมสรเกนต่อด้วยสโมสรอย่างทางด้านคลับบุกและสโมสรซุนเต้วาเกมเลยครับก่อนจะย้ายเข้ามาเปิดศึกในอาเซียนกับสโมสรอย่างทางด้านดาวบอลอากิลายูไนเต็ดซิตี้และขายา FC ซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของดีแลนบุ๊กเกอร์นั้นครับเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าในไทยลีกเลยครับส่วนสำหรับดีแลนนั้นครับเคยสวมเสื้อนครราชสีมามาแล้วครับในฤดูกาล 2021 เขาคือนักเตะที่เต็มไปด้วยพละกำลังเลยครับและความคล่องตัวและสไตล์การเล่นของเจ้าตัวนั้นครับเล่นแบบนักรบตัวจริงเลยครับดุดันเดือดดาลครับพร้อมกับชนทุกแดนกลางครับซึ่งสำหรับฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ครับดีแลนเดอะบรูเกอร์ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลยครับในภารกิจของอยุธยายูไนเต็ดเลยครับบนเวทีไทยลีกซึ่งแฟนบอลของนักรบอยุธยาครับเตรียมที่จะต้อนรับนักรบแดนกลางคนใหม่เลยครับอย่างดีแลนเดอะบรูเกอร์กันได้แล้วเลยครับจากนั้นครับขยับไปตอนที่ชุดเซอร์ไพรส์ของแฟนบอลปราสาทสายฟ้ากันหน่อยครับเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ปล่อยของออกมากันแล้วเลยครับได้เปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ในฤดูกาล 2025 สะเทือนทั้งไทยลีกเลยครับเพราะคนแรกที่ใส่โชว์ก็คือลุงเนวินชิดชอบประธานสโมสรคนดังครับขอจัดเต็มเป็นนายแบบโดยตนเองเลยแหละครับโดยชุดเหย้าของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นั้นครับยังคงเอกลักษณ์สีน้ำเงินกรมท่าเลยครับอันเป็น DNA ของสโมสรแต่ครั้งนี้ครับมาในดีไซน์พิเศษเลยครับคอปกเป็นสีขาวสะดุดตาตัดกับตัวเสื้ออย่างลงตัวเลยครับให้ลุคแบบเรียบหรูเลยครับแต่น่าเกรงขามทั้งคลาสสิกและดุดันในคราวเดียวกันเหมาะสมครับสำหรับทีมที่ไม่เคยยอมแพ้อะไรครับทีมที่เล่นด้วยหัวใจและฝีเท้าเลยครับและก็ไม่ใช่แค่ชุดที่เปลี่ยนครับแต่จิตวิญญาณแห่งชัยชนะยังคงเดิมชุดนี้ครับคือเครื่องแบบของผู้เล่นแห่งทีมปราสาทสายฟ้าครับแฟนๆพร้อมกันหรือยังครับเตรียมที่จับจองและใส่ไปเชียร์ทีมรักในสนามกันได้เลยเลยครับจากนั้นครับขยับไปตอนที่เวทีไทยลีก2กันหน่อยครับขยับขับเคลื่อนไปกันที่ทางฝั่งของบางกอก FC เลยครับได้ขยับเสริมแกร่งกันอีกแล้วเลยครับเมื่อได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัว2แข้งใหม่เตรียมที่จะลุยศึกไทยลีก2ในฤดูกาลหน้าเลยครับโดยคนแรกกันก่อนครับอย่างมิดฟิลด์สายเทคนิคเลยครับจากแดนอาทิตย์อุทัยเลยครับอย่างทางฝั่งของทากาอิโรเทสึกะเลยครับหรือทากะนั้นครับกองกลางชาวญี่ปุ่นวัย 27 ปีเจ้าของสถิติครับลงเล่นในกับสโมสรเกลังอินเตอร์เนชั่นแนลในลีกของสิงคโปร์ครับมากถึง 94 นัดยิงไป 8 ประตูทำไปอีก 24 แอสซิสต์โดยเส้นทางลูกหนังของทากะนั้นครับได้เริ่มต้นจากสโมสรอย่างทางด้านโทชิกิ U18 ปี มหาวิทยาลัยครับซึคุบะอาบิเรสเนียฮตะในลีกของสิงคโปร์และสโมสรเกลังครับและตอนนี้เขาก็คือกำลังคนใหม่ของบางกอก FC แหละครับส่วนขนาดอีกหนึ่งแข้งใหม่ครับอย่างทางฝั่งของเจ้าคิวครับหรือณัฐพงษ์ขจรมารีเลยครับผู้รักษาประตูจอมหนึ่งซึ่งก็พร้อมแล้วแหละครับที่จะลงเฝ้าเสาให้กับบางกอก FC ในฤดูกาลใหม่นี้ครับ2แข้งครับ2สไตล์ครับแต่เป้าหมายของบางกอกก็ไม่เคยเปลี่ยนเป็นเป้าหมายเดียวกันแหละครับขอมาปิดท้ายที่ทางฝั่งของอีกหนึ่งทีมของไทยลีก2เลยครับอย่างช้างเผือกนั้นครับได้ปรับทัพครั้งใหญ่ครับก่อนเตรียมความพร้อมกลับลุยศึกไทยลีก2อีกครั้งในฤดูกาลหน้า ล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศแยกทางกับนักเตะทั้งหมด 20 คนอย่างเป็นทางการครับประกอบไปด้วยผู้เล่นไทยจำนวน 16 คน และนักเตะต่างชาติครับอีก 4 คนด้วยกันเลยครับโดยซึ่งนักเตะไทยครับที่ได้แยกทางกันไปครับคนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของไพโรจน์เอี่ยมมากธนวิทย์ธนาสรศิริพัฒน์กิติพงษ์บัวทองธนาอีซอธีรพัฒน์เปลืองนาทศพลชุมชนชลวิทย์คนึงคิดอัครินทร์ปิตาโส การจระเทศ อัครวิน สวัสดี สารวุฒิสินตุปัน เจริญศักดิ์เพ็งวิชา นุรุณศรียานเกม บุคลีแหลมดี เกียรติศักดิ์ณัฐวิชาลิต และทางฝั่งของณัฐวุฒิมูลสุวรรณ ส่วนนักเตะต่างชาติครับที่จะต้องบอกมือลาไปครับก็คือทางฝั่งของอาโนซู เจ้าเลียวครับหรือซินซาโต เฮลซันฮอย และทางฝั่งของคาร์ลอสเนโตเลยครับซึ่งทางฝั่งของสโมสรเชียงใหม่นั้นครับยังทิ้งท้ายวีกันเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกความมุ่งมั่นความทุ่มเทครับและความเป็นมืออาชีพตลอดเวลาที่ผ่านมาครับพร้อมกับอวยพรเลยครับนักเตะทุกคนโชคดีในเส้นทางกันต่อไปเลยครับซึ่งทางนี้ครับก็เตรียมที่จะติดตามการประกาศนักเตะคนใหม่เลยครับและการเสริมทัพครั้งใหม่ของช้างเผือกในเร็วๆนี้กันได้เลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ